แห่ง การ ครอบครองอะไรสักอย่าง นะครับและขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีครับแหนมเมืองตาวันชัยนะฮะ แหนมเมืองตาวันชัยและก็น้ำผลไม้ตา
พรทิพย์
ครับผมเป็นน้ำผลไม้ที่ดีมากเลยนะฮะ
บริษัทรถทัวร์ครับบริษัทรถทัวร์พรทิพย์ทราเวลครับ
ครับ
และห้างหุ้นส่วนจำกัดครับณรงค์ชัยวัชรบาลครับ
น้ำปอนอะไรบ้าง
แล้วก็ขอขอบคุณครับและบ้างบทเพลงสำคัญนะ ตำนานเพลง
ตำนานเพลง
ของ
แม่ไม้เพลงไทยคุณสุรพลสมบัติเจริญ นะครับ อาจารย์ว่าอะไรอาจารย์
และอันตรายครับ
ไม่ได้
ใจเตะครับจะโดนหน้าเพื่อน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไปนั่งพักข้างสนามเลยครับไปเลยครับไปเลยครับตอนนี้ไปแล้วนะครับ สีม่วงครับขาดแล้วครับโดนไล่ออก
ไล่ออกเลยครับไล่ออกเลยครับ
นั่งเช็คยืนเช็คมาก่อน อะไรฮะอะไรฮะอะไรครับอะไรครับ
ให้ใบเหลืองครับ
ให้ทำไมครับ
ข้อหาอะไรครับ
ไม่ได้ใส่กางเกงในมาเล่นครับ
ถ้าเกิดข้อหาไม่ใส่กางเกงในกรรมการเราได้โดน
ครับกรรมการก็โดนครับ กรรมการไม่ใส่เกงในครับกรรมการไม่ใส่เกงในครับ
เออเชื่อโอ้โหโยนเข้าไปครับ
พี่มี่บอลหาดครับไอ้คนใส่ชมพูไม่ใส่เกงในครับ
และโอ้โห ลงไป
และ
โอ้ยไม่ได้
เกือบไปครับนิดเดียวครับ
และแน่นอนครับตอนนี้นะครับผม
ถือบอลไม่ใส่เกงในครับไอ้คนถือบอลไม่
ไอ้คนเสื้อชมพูไม่ใส่เกงในครับไอ้โน่นไอ้คนเสื้อชมพูไม่ใส่เกงใน
โอ้โหนมทำไม
ไอ้โยมาเอาชอบว่า
โอ้ ไปครับโอ้
สีแดง สีอะไรสีชมพูบวกอีกหนึ่งครับสีชมพูบวกอีกหนึ่งครับ
เดี๋ยวเอาถังมาเลย รามา เงียบก่อนลูกเงียบก่อนครับเงียบก่อนครับเราได้มีคนป่าจริงๆมาอยู่ณที่นี้แล้วนะครับผม โอเคครับตอนนี้ต้องขออนุญาตน้องครับดับไฟก่อนครับดับไฟก่อน อ้าว เอาละครับพร้อมแล้ว และขอเสียงปรบมือต้อนรับซูลูด้วยครับ 4 5 6 7เซฟครับ ก็แต่ที่จะให้เขาพูดก่อน เร็ว ให้จะอย่า เอาบอส
วิธีการจุดกองไฟครับสอนด้วยการจุดครับเราต้องกล่าวนี่ก่อนครับดังอย่างนี้นะครับ จับนี้อย่างนี้ถูกครับแล้วบอกว่า ข้อตามผมครับจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ ทิศตะวันตกสู่ทิศตะวัน
ทิศตะวันออก
ทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออก
ทิศตะวันตกสู่ทิศตะวันออก
คันชิดสู่ทิศแหลม
จะไปยุ่งกับเขาทำไม พอดีลุงมันเป็นนักร้องอาจารย์
บัดนี้
บัดนี้
ได้เวลาอันเป็นสมควรเลิกแล้ว
ได้เวลาอันเป็นสมควรเลิกแล้ว
ขอให้ทุกคนกลับเข้าห้องนอน
โอ้ยกราบครับอาจารย์
บัดนี้
บัดนี้
ได้เวลาอันเป็นสมควรเลิกแล้ว
ได้เวลาอันเป็นสมควรเลิกแล้ว
ขอให้ผู้บ่าวสาวนั้นทั้งคู่สุข
ใครก็ได้เอามันออกไปทีเนี่ยมันจะได้เปิดที
ขออนุญาตกล่าวเปิดพิธีรอบกองไฟ ขออนุญาตจุดเปิดจุดไฟ ขออนุญาตเปิด แล้วแต่นะครับ
เอาครับอาจารย์ครับวางไฟไว้ที่กอง และ
ก็เป็นกองไฟ
เดี๋ยวพูดก่อนสามสี่เอ้า บู บู บู
ตัว
หมดไฟ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกองไฟก่อนนะครับอันนี้นะอันนี้อะไรครับ
กอง
และนี่ล่ะ
ไฟ
รวมกันเป็น
กองไฟ อ้าวผิดเหรอ
อันนี้อะไร
กอง
เนี่ย
ไฟ
รวมกันเป็น
กองไฟ อันนี้คืออะไร
ไฟ
กอง ไฟ
ไฟ
กอง
กอง
รวมกันเป็น